ตลาดหุ้นสหรัฐปิด All Time High ครั้งที่ สามสิบ นักวิเคราะห์แห่ปรับเป้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปูตินเตรียมเดินทางเยือนเกาหลีเหนือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมเต้วัศวัฒน์บวรเสรีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ฝั่งของตัวสหรัฐปิด <coughs> ที่ระดับ All Time High เป็นครั้งที่ สามสิบ แล้วในปีนี้นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวโจนส์ปิดบวก ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปิดบวกขึ้นมาถึง ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวยุโรปเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากสัปดาห์ก่อนปั่นป่วนจากเรื่องของการเมืองนะครับ ตัวของ Stoxx หกร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝรั่งเศส ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดบวก ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน ดัค ปิดบวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฝั่งของตัวเอเชียปิดลบกันทั่วหน้านะครับ ญี่ปุ่นปิดลบ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสอง จุดแล้วนะครับ ฝั่งของตัวจีน <coughs> A-share นะครับ ซี เอส ไอ สามร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน ฮั่งเส็งฮ่องกงก็ปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของอินเดียเมื่อวานหยุดนะครับ อินโดก็หยุดเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนหุ้นไทยเมื่อวานก็ ปิดลบ อีก ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลุด หนึ่งพันสามร้อย ลงมาแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก จุดนะครับ เวียดนามปิดลบ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้า จุดนะครับ ก็แซงหุ้นไทยขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นไทย สัปดาห์นี้มี <coughs> ประเด็นกดดันต่อนะครับ เรื่องของการเมืองนะครับ ก็วันนี้ สี่ คดีนะครับ ที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ไป ฟังกันในช่วงบ่ายๆของวันนี้นะครับ ตัวราคาทองคำนะครับ เมื่อวานก็ปิดลบลงมาเล็กน้อยนะครับ ลบ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ น้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ bond yield สองปี สิบ ปีของสหรัฐนะครับ เด้งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตัว สอง ปีขึ้นมา หก bip ตัว สิบ ปีขึ้นมา ห้าจุดหก bip นะครับ สำหรับ ตัวเลขเศรษฐกิจของเมื่อวานนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มีแค่ของจีนที่ออกมาเยอะหน่อยนะครับ จีนก็มียอดการลงทุนสินทรัพย์ถาวรนะครับ ก็ออกมาขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ ต่ำกว่าคาดที่ สี่จุดสอง แล้วก็มีตัวเลขภาคการผลิตอุตสาหกรรมนะครับ ออกมาขยายตัว ห้าจุดหก นะครับ ต่ำกว่าคาดที่ หกจุดสอง นะครับ และจริงๆ ถ้าไม่ได้อยู่ในหน้านี้ก็จะมีตัวเลขเรื่องของตัวราคาบ้านนะครับ มือใหม่ มือหนึ่งกับมือสอง ปรากฏว่าติดลบหนักที่สุดในรอบหลายปีด้วยนะครับ ตัวเลขออกมาแล้วไม่ค่อยสวย สักเท่าไหร่นะตัวจีนนะครับ ตัวจีนเองก็ติดลบลงมาในฝั่งของตัวตลาดหุ้นนะครับ อ่ะ สำหรับ <coughs> ข่าวแรกนะครับ ก็เมื่อวาน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิด All Time High เป็นครั้งที่ สามสิบ แล้วในปีนี้นะครับ อย่างที่เราเคยเล่าไปแล้วว่า ไม่ต้องกลัวครับ เวลาซื้อ All Time High นะครับ มันมักจะปิด All Time High ได้ต่อเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นจุดที่จริงๆแล้วเรามีการทำสถิติไว้นะครับ ซื้อ All Time High กับซื้อช่วงอื่นๆ ปรากฏว่า Return หรือผลตอบแทน หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปีเนี่ย ไม่ต่างกันนะครับ ซื้อตอนไหนก็ได้ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเรามองว่าหุ้นจะไปต่อได้ All Time High ก็ยังซื้อได้นะครับ นอกจากนี้เองเมื่อวานที่ปิดบวกขึ้นมาอีก เพราะว่านักวิเคราะห์ครับมีการแห่ปรับ Target Price ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นของตัว Evercore ไอ เอส ไอ นะครับ ปรับเป้าขึ้นเป็น หกพัน จุดในสิ้นปีนี้นะครับ ก็มีแกปอีกสักประมาณ ห้าร้อย จุดด้วยกันนะก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อีกเจ้าหนึ่งที่ปรับนะครับ ก็เป็นของตัว Citigroup นะครับ ปรับขึ้นมาเป็น ห้าพันหกร้อย จุดนะครับ ก็ยังมีแกปให้เล่นอีกเหมือนกันนะครับ ของคนสุดท้ายนะครับ Goldman Sachs นะครับ วันนี้ก็ปรับขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นมาที่ ห้าพันหกร้อย จุดนะครับ เหตุผลคล้ายๆกันนะมีการคาดการณ์ว่า earning หรือกำไรของบริษัทจดทะเบียนจะเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ ก็เลยปรับเป้าขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ก็หลักๆมาจากกลุ่มของตัว เอ ไอ เหมือนเดิมนะครับ เอ ไอ ก็เป็นตัวแบกเหมือนเดิมครับ แม็ก เซเว่น นะครับ ถามว่าเรา <coughs> มองยังไงครับกับตัวสหรัฐเรายังแนะนำให้เป็นการซื้ออยู่นะครับ ก็มี สอง กองที่เราแนะนำช่วงนี้นะครับ คือ Eastspring ยู เอส Tech นะครับ แล้วก็ Eastspring ยู เอส Blue Chip นะครับอ๋อแล้วก็เตือนนะครับ เตือนนักลงทุนทุกท่านนะครับ เราเปลี่ยนชื่อกองทุนของเราทั้งหมดแล้วนะครับ เป็น Eastspring ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จำชื่อกันดีๆหน่อยนะครับ มีการเปลี่ยนชื่อกันค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าลืมนะครับ สอง ตัวคือ Eastspring ยู เอส Tech ที่เราแนะนำอยู่ แล้วก็ Eastspring ยู เอส Blue Chip สอง กองนี้นะครับอ่ะข่าวสุดท้ายนะครับ ก็ทางด้านตัวของปูตินนะครับ เตรียมเดินทางที่จะไปเยือนเกาหลีเหนือแล้วก็เวียดนามนะครับ ผมก็ที่ไปเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นประเด็นมากกว่าเวียดนามไม่ค่อยมีประเด็นนะครับ เกาหลีเหนือเนี่ยจะไปวันที่ สิบแปด สิบเก้า นี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการเยือนครั้งแรกของปูตินตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ก็จะวิ่งต่อไปที่เวียดนามนะครับ เหตุผลที่จะต้องไปเยือนเกาหลีเหนืออันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าตัวของเคียฟที่เป็นฝั่งยูเครนนะครับ ได้รับการสนับสนุนอาวุธจากฝั่งของอเมริกาแล้วก็ยุโรปค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ตอนนี้รัสเซียเหมือนจะตีไม่แตกแล้วนะครับ ก็อาวุธก็หมด ปูตินก็เลยจะเดินทางไปหาคิมจองอึนเพื่อจะขออาวุธมาเพิ่มอีกนะครับ มาช่วยโจมตียูเครนนะครับ อันนี้ก็ เป็นอันนึงที่บอกว่ารัสเซียเองก็ก็เริ่มจะหมดหนทางแล้วนะครับในการที่จะไปยึดตัวของของ ยูเครนนะครับล่าสุดวีคที่แล้วก็ ปูตินออกมาพูดประมาณว่าพร้อมที่จะหยุดยิงนะถ้า ยูเครนยอมยกพื้นที่หรือยกดินแดนบางส่วนให้กับรัสเซียนะครับก็น่าจะดูทรงแล้วเหมือนจะจะตีไม่แตกนะครับในแง่ของตัวตัวยูเครน นะครับก็น่าจะไม่ได้มีอะไรเยอะในสัปดาห์นี้นะครับ มันก็เหลือแค่เงินเฟ้อตัวของญี่ปุ่นเงินเฟ้อยุโรปอะไรบ้างประปรายนะครับของอเมริกาเองก็ไม่ได้มีอะไร สำคัญออกมานะครับก็จะเป็นคิวของกรรมการเฟดหลายๆท่านออกมาพูดหลังตัวประชุมเฉยๆนะครับเราคิดว่าตลาดน่าจะค่อนข้างน่าเบื่อหน่อยในสัปดาห์นี้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ